ทำน้อยจากไม่ต้อยตามต้องสนองผลแม้นตุ่มน้ำเปิดหงายรับสายชนย่อมจะล้นไม่อุทกที่ตกลงอันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลงย่อมเตรียมล้นไม่อุทกที่ตกลงบุญจะส่งถึงสวรรค์วิมานทองนี่แหละจะเขาเรียกว่าการสร้างบุญสร้างบารมีพี่น้อง แม้ในชาตินี้ก็มีความสุขตายปัสสาวะเบื้องหน้าก็ขึ้นสวรรค์วิมานทองมารองรับยามดับขันนะฮะนี่คือบุญทานการกุศลพี่น้องเอ้ยนะครับลองสร้างกันไว้เถอะนะครับทำมากก็ได้มากอันนี้ตองสวรรค์วิมานทองเนาะนะครับอยากรวยเงินครับเขาบอกหลวงพ่อคูณบอกอยากรวยเงินเท่าเงินต่อเงินอยากได้ไก่ไก่ต่ออยากได้ข้าวข้าวล่อข้าวอยากได้ช้างมาช้างล่อต่อไผ่สีพี่น้องนะครับตอนนี้ต่อเลยจ้ะนะครับทำบุญ20 บาทก็ขอให้รวยก็ขอให้รวยนะน้องนะนะครับเงินทองมีเต็มห้องเต็มหอหักยังไม่พอให้หลวงพ่อช่วยมีลูกหญิงลูกชายพวกเราสามารถอีกด้วยนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าต่อเงินต่อทองพี่น้องเป็นต่อบารมีต่อดีต่อวาสนาต่ออายุต่อรถต่อบ้านต่อเรือพี่น้องต่อทั้งนั้นละจ้ะนะครับใครๆก็อยากจะต่อนะครับมี1คันได้2คันมีบ้าน2หลังก็ได้3หลังนี่เรียกว่าต่อบุญต่อกุศลต่อบารมีต่ออายุต่อโชคต่อวาสนาเนาะนะครับอยากต่ออยากได้แบงค์แดงครับเอาแดงต่อแบงค์แดงเลยแม่นะครับอยากได้แบงค์สีเขียวกันเขียวละ50ต่อเลยครับตรงนี้นะเราเรียกว่าใครต่อก่อนคนนั้นรวยก่อนพี่น้อง <laughs> ครับคุณแม่บอก50แม่มาจากไหนแม่
ฮะ มาจากบ้านขาม
โอ้บ้านขาม ครับคนบ้านขามชื่องามชื่อเพราะเนาะ ทำบุญ50 บาทรวย50 บาทเด้อมาใหญ่เด้อ สาธุขอให้รวยขอให้รวยอายุวันโนสุโขยิ่งอายุจริงอย่างน้อยสัก100 ปีจ้ะ นะพลวัตโกขอให้รวยได้เงินตราได้ฉายาเป็นเศรษฐีของเมืองไทยขอให้รวยและขอให้รวยเขาเรียกว่านะฮะวันวัตโกขอให้มีผิวงามเหมือนกับพระจันทร์วันเพ็ญเด่นนภาเลยทีเดียว สุดยอดบุญคุณแม่จ๋าแม่มากี่คนแม่ โอ้ยมาหลายคนในโชเฟอร์ โอ้คนนี้โชเฟอร์ได้ผลมากกว่าแขก <laughs> บอกว่าพามานะเดี๋ยวคุณเดี๋ยวกินข้าวเด้อไม่ใหญ่เด้อนั่นเด้อเดี๋ยวอยู่วัดเรียกเอาถ้าวัดไก่นะว่าเขาไม่พอแม่มัน <laughs> จ้ะ นู้นลงทานเลยแม่จ๋าจ้ะนะครับตามใจเลยนะครับ
ตำบลแกวันนี้จะต้องลุ่ง
โอ้อย่างงามเลยเนาะนะครับสวยงามมากเลยนะท่านเจ้าวาดจัดยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งจริงๆนะครับอำเภอโนนไทยแห่งนี้วัดเขียวนี่จัดใหญ่จริงๆจ้ะมาอีกเรื่องนอกเด้อ
องค์คนดัง
นะครับอย่าลืมกันเด้อกับโนนไทยกับแกเสียงมันอำเภอเทียบกันนะครับไม่ไกลกันหรอกเป็นพี่เป็นน้องกันทำบุญก็ทำด้วยกันกินข้าวก็กินด้วยกัน นะครับเวลาเราได้บุญได้กุศลเราก็ได้ด้วยกันด้วยจ้ะนะครับในนี้ที่ไม่ได้เนาะ
แล้วปีนี้
ครับจึงเรียกว่าบุญทานการกุศลที่น้องทำไว้เถอะนะครับทำมากได้มากทำน้อยแล้วก็ค่อยบริจาคนะครับนะเดินทางกลับขอให้โชคดีมีชัยนะแม่จ๋าจากคำแก่แสงแรงบุญจ้ะเดินทางกลับขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปและกลับขอให้แม่โชคดีรับทรัพย์ทั้งตอนกลับตอนไปจ้ะอายุตะโกพิโยยิ่งนะแม่จ๋าอายุจริงอย่างน้อยสัก100 ปีจ้ะนะอยู่กันนานๆทีเดียวนี่เขาเรียกว่าบุญทานการกุศลนะแม่นะ
ไม่ได้เห็นจ้อย
สร้างบุญต่อบารมีสร้างดีต่อวาสนาในงานผูกพัดตัดหวายสายลูกนิมิตทองฉลองโบสถ์
เขาเลื่อนหมด เขาไม่ได้แบบแกเขาไม่ยอมที่ไม่มีบอลซบเขาไปขอสมที่บอกเขาว่า
นะครับนี่เขาเรียกว่างานอย่างนี้งานใหญ่พี่น้องระดับชาติระดับศาสนาเลยทีเดียว
เขาก็ชิงกันไปแล้ว หมอลำก็ยังได้คืน
นะครับฉะนั้นโบสถ์หลังนี้ครับก่อนจะจัดงานขึ้นมาได้ได้รับอิทธิพลสีมาจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงพระบรมไทย
ใช่ผมพูดตามความรู้สึกที่ผมทำไร่สดมาเนี่ย ถ้ามันมีมหรสพเนี่ยคนจะ
นะฮะ แล้วก็สนองพระราชโองการโดยท่านรองนายกนะครับตรงนี้ได้จัด
แน่นกว่านี้ คนบางทีบางคนเขาไม่ได้ตั้งใจมาดูมหรสพเขามาดูวัดจัดใหญ่
ได้ มี อนุมัติจัดงานขึ้นมาได้นะครับตามวัตถุประสงค์ของคณะกรรมการของพระคุณเจ้า
บางวันคนแน่นเลยบางวัด รอ ลูกเอกมา
ฉะนั้นจากโบสถ์หลังนี้นะครับก่อร่างสร้างกันมาก็หลายล้านทีเดียว
เชื่อผมนี่ ไอ้ยอดเนี่ยเขาหนึ่งเหตุผล
ฉะนั้นเรามีทำบุญได้20 บาทก็มีโอกาสทำบุญได้ 20บาทก็มีโอกาสเป็นของโบสถ์ได้จ้ะแม่
เขาไม่รู้ว่าแกทำแต่ว่าไม่มีมหรสพคนที่จะมาเขาเลยไม่มาอะไรคือเหตุผล
นะครับไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายบุญทำมากก็ได้มากทำน้อยได้เราค่อยบริจาคกันไป
เราอย่าไปเอาคนในเมืองในตำบลแกคิดเอาคนที่เขามาไม่ไกลนะเขาคิด
เราไม่ได้ว่ากัน นะฮะใครจะทำเท่าไหร่ก็ตามศรัทธาเราจ้ะเขาเรียกว่าทำบุญตามศรัทธามา
ต่างอำเภอเขา คิดว่าไม่มีแล้ว ถามวัดนี่ก็เลื่อนถามวัดนี่ก็เลื่อนเข้าใจไหม
ตามใจนะครับทำมากได้มากทำน้อยแล้วเราก็ค่อยบริจาคกันไปตรงนี้นะครับไม่มีการบังคับกันก็หาไม่
เขาเลยไม่มาคนนี้เงียบผมนั่งดู 2 ชั่วโมงเลยนะ ปกติต้องแน่น โดยเฉพาะเมื่อวานวันอาทิตย์คนต้องแน่น
เสมือนสายฝนหลังจากฟากฟ้าสุราลัยสุเรียนดินนะแม่เอ้ย
แต่วันนี้สาวน้อยมารั้วแตก บอกไว้ด้วย
นะครับเข้าไปในโบสถ์จะแม่จ๋าจุดธูปเทียนสการะอาจารย์สก่อนเด้อ
บ้านแกไม่ดูหมอลำหรอกแกเชื่อ แต่แฟนหมอลำมันมาจากที่อื่นรถไม่มีที่จอด
จุดธูปจะได้มาซึ่งพระเดชจุดเทียนแสงสว่างเรืองแม่จะได้มาซึ่งปัญญา
ทุกวัดแต่ผมจะบอกให้หมอลำทุกคณะ
ดอกไม้สดนั้นหาบูชาพระสงฆ์ก็จะได้มาซึ่งพวกทรัพย์สามอย่างนี้ครับตอนนี้ก็ใจรัก
ไม่มีคนบ้านแกดูหรอก ที่อื่นมา แฟนคลับเขา FC เขา
เสร็จสับทองแผ่นแรกแยกปีโลกพระถ้วยน้ำฝากใครไม่ทราบก็ช่างเขาก็เราเห็นเรามีทอง
FC เขาเป็นล้าน
เป็นโทกระโตยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโย
องค์พระนะครับไม่จำเป็นสิ่งอื่นก็ได้ที่ศรัทธาเสร็จสับนะครับแผ่นทองใส่กระเป๋าไว้ไม่ติดลูกเอกตามใจโบสถ์จำไว้
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา
นะครับฉะนั้นก็ขอเดชะบุญทานการกุศล อิทธิฤทธิ์โอสถทศพลเจ้าเรื่องกลางโลกเรื่องกลาง
ทนาสิริสนิจาวุฒาปจายโนจัตตาโร
อ้าวยายอ่อนไม่ไปปิดทอง
อิทธิฤทธิ์ลูก
ธัมมาวัฏัน
ไม่อยู่ไหนล่ะ
เอกเสกประสาทนามโอ
ติอายุวันโนสุ
ไปไหนล่ะกัน
พระ
ขังพะ
เจริญเสริมศรัทธา
นี่ไปไหน
ลังสาธุ
มาทั่ว
อิทธิฤทธิ์เรือนตามสาธุการท่ามกลางงานบุญพิธีผูกสีมาเสร็จสับเอ็นผาความทักษิณาวัดนะครับมาจบลงไฟปลายบุญอธิษฐานใจไว้ได้สมหมายได้สุขสมสถาน
มาทั่วมาปิดทองทั่ว เรียก ไม่ใหญ่อ่อนปิดแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้หมอนี่
ลงใจเศร้าโลกสุขใสใจเบิกบานขอเจ้า
ไหว้พระอย่าซนหลายเดี๋ยวจะไม่ให้มา
ทานนั้นเสร็จสับจากเราต่อแม่ทำบุญโฉนดที่ดินกันที่เป็นที่กำหนดคือสร้างโบสถ์ที่สร้างโบสถ์มีคุณค่ามหาศาลซื้อที่ของพระ
มันเล่นอย่างเดียวมันไม่รู้เรื่องเขาทำอะไรกัน มันโรงเรียนอะไรของมันวะ
จะเป็นมหาทานอธิษฐานด้วยจิตใจแม่นะเกิดชาติไหนคุณจะช่วยรวยพี่นะอย่างน้อยมีที่สองร้อยไร่ได้บนโฉนดที่ตั้งทำจงนำไปเกิดชาติไหนจะได้ช่วยรวยพี่จ้ะแม่ตอนนี้เป็นโฉนดพระราชทานจ้ะแต่เรามีความมาจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงพระฤทัยให้มอบที่ตรงนี้ให้กับพระสงฆ์ที่ตกการถวายพระราชกุศล
เขามาทำบุญกันที่ถวายพระป่ามึงไปทั่ว ปล่อยมึงทิ้งไว้ เพื่อไป จุดธูปเทียน รอตาเสาก่อน นั่นก็ไม่ได้นะ
นะแม่นะตรงนี้ก็บุญที่มาของบุญพี่น้องเป็นโฉนดพระราชทานจ้ะ
ขอให้บุญกุศลที่ได้เจตนาตั้งใจมานะครับไม่ใช่มามั่วนะครับตั้งใจมาครับ
นะครับแต่เรามีความที่มาจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงพระบรมไทยแล้ว
ขอให้ได้บุญสมใจอยากครับ
มอบที่ตรงนี้กับพระสงฆ์ที่ตกการถวายพระราชกุศลให้ลูกหลาน
ตั้งใจ 30 ธันวานี่นะครับ 3
ต่อไปฉะนั้นเรามีส่วนร่วมสร้างบุญโบสถ์ประโยชน์และ
ใช่ผมได้ หวย3 ตัวตรงๆเลย
สร้างไปเถิดบุญโบสถ์ประโยชน์หลายแต่ที่แน่ๆนั้นโบสถ์คือแม่พระ พระอุปชาและเป็นพ่อ
รู้เลย
ต่อพระศาสนา
ตั้งใจจะทำวัดเก้าวัดผม
พระบทที่กำเนิดองค์พระเวสสันบรรพชาบทการของพระเปลี่ยนขัดไทย
ไหนที่
บทที่สุนทรสาวเราชาวพุทธมากแล้วก็ภายในบทของบทสวดมนต์ได้พ่อแม่แม่เห็นคนยังเรื่องเธอรู้ไทยลูกใช้เสียงลูกเสียงธรรมนะแม่เอ๋ยวันนี้เราสร้างบุญโบสถ์ให้บวชพระสำหรับสร้าง
เจตนาคนเยอะๆอย่างนี้ยัง
เพื่อการก่อร่างสร้างพระศาสนาไม่มาทีหลังนะครับไม่มีไปไหนอะไรที่จะบุญโบสถ์ที่นั้นโบสถ์หลังไว้อาจารย์ตรงนี้นะจ๊ะเมื่อเห็นว่าสร้างบุญโบสถ์โยมเชื่อ คือเนื้อนาบุญที่แท้จริงพี่น้องเลยฉะนั้นต้องสร้างให้เยอะจ้ะนะด้วยการนำสร้างโฉนดพระราชทานพี่น้อง โฉนดตรงนี้เป็นโฉนดพระราชทานจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับพระองค์ทรงพระราชฤทัยนะรีบสร้างโบสถ์พวกคือรีบสร้างโบสถ์ประโยชน์เยอะ สร้างไว้เถิดบุญโบสถ์ประโยชน์หลายแต่ที่แน่ๆโบสถ์เป็นแม่พระพระอุปชาพระเป็นพ่อสืบต่อพระศาสนาพระโบสถ์เป็นจุดกำเนิดของพระเครื่องจากบรรพชาโบสถ์เป็นรางของวัดเป็นชาติไทยนะแม่เอ้ยโบสถ์ที่ชุมนุมสาวเราชาวพุทธมากแรงก็ใครมีบุญมาบวชบวชลงได้พ่อแม่แลเห็นก็เย็นระรื่นชื่นฤทัยลูกไหนเมียเผือกลูกบุญธรรมวันสุดท้ายกลายบุญได้บวชหน้าหมู่ทูบวชใหม่นะแม่เอ้ยใครมีลูกหลานมาบวชหน้าหมู่ฉลองโบสถ์ใหม่เลยนะครับตรงนี้อาจารย์นะโบสถ์หลังนี้นะครับก่อนที่จะการขึ้นมาได้รับการขึ้นมาส่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะฉะนั้นพวกเราชาวพุทธเป็นเจ้าภาพสร้างบุญโบสถ์กันเถอะนะครับตรงนี้ฉะนั้นเก้าอี้ตรงเลยจากด้านนี้นะครับมีให้เลือกหลายว่าดูบุญสีเหลืองด้านในเช่นกันจ้ะนะฮะบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายเดินทางมาตรงนี้นะครับหลังจากปิดทองเสร็จสับก็จะทำบุญต่อเลยแม่นะครับลูกท้ายกายบุญจะมีบุญอยู่ตรงนั้นเลยนะครับบุญกระเบื้องเครื่องมุงโบสถ์ประโยชน์เยอะนะอย่าที่ไฟจากลูกท้ายกายขึ้นมาจะเห็นบุญกระเบื้องเครื่องมุงโบสถ์ประโยชน์เยอะมุงไว้เถอะมุงโบสถ์ประโยชน์หลายแต่ที่แน่ๆนะโบสถ์เป็นแม่พระพระอุปชาพระเป็นพ่อสืบต่อพระศาสนาโบสถ์เป็นจุดกำเนิดของพระเครื่องจากบรรพชาโบสถ์เป็นรางของวัดเป็นชาติไทยโบสถ์ที่ชุมนุมหนุ่มสาวเราชาวพุทธมากแรงก็ใครมีบุญมาบวชบวชลงได้พ่อแม่เห็นก็เย็นระรื่นชื่นฤทัยลูกไหนเมียเผือกลูกบุญธรรมแต่วันสุดท้ายกายขึ้นมาได้บวชลูกหมู่ดูโบสถ์ใหม่พี่น้องเอ้ยนะครับวันนี้เรามาร่วมแรงร่วมศรัทธากันสร้างบุญโบสถ์ซะก่อนแต่ตรงนี้พี่น้องโฉนดที่ดินเป็นทุนกำหนดซื้อที่สร้างโบสถ์มีคุณค่ามหาศาลซื้อที่ถวายวัดจะเป็นมหาทานอธิษฐานให้มีที่ดินใจเกิดชาติไหนบุญจะช่วยให้รวยที่ดินพี่น้องนะครับไม่มียากมีจนจ้ะมีแต่ร่ำกับรวยฉะนั้นมาบูชาโฉนดซะก่อนจ้ะพี่น้องจ๋านะโฉนดพระราชทานครับตรงนี้เราบูชาชุด1 บาทขึ้นไปมีจ้ะเป็นของโบสถ์โฉนดจำไว้เพราะเป็นที่สร้างโบสถ์โฉนดพระราชทานนี่คือที่มาของโฉนดที่ดินพี่น้องเอ้ยนะครับแล้วแต่ศรัทธานะโฉนดที่ดินตรงนี้ครับได้โฉนดไปแล้วก็จะไปวิ่งกลางทางอย่างโด่งดังสีโคมร้องจะรวยไปเลยนะพี่วันดีคืนดีมีเงินมาใส่กรอบเอาที่หลังตอนเช้าตอนเย็นสักการะที่พรอธิษฐานจะได้รวยจะได้รวยจะได้รวยถูกหวยลอตเตอรี่ตั้งแต่รางวัลที่ 1ถึงรางวัลที่ 4ขอให้รวยขอให้รวยเงินทองมีแต่ห้องเต็มห่อจะไม่พอให้หลวงพ่อช่วยมีลูกหญิงลูกชายก็มาสอนได้อีกด้วยมีลูกเขยลูกสะใภ้ก็เป็นคนรวยจ้ะนี่อานิสงส์ของการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างบุญต่อวาสนา ในนามผูกพัดกันไว้สาธุนี้ปิดทองฉลองโบสถ์จ้า สาธุ ครับ จริงๆแล้วจะบอกว่ามาหลายปีไม่ได้คุยเรื่องบุญผูกพันสีมาแต่วันนี้มาเจอเนาะเลยให้ช่วยนะครับเป็นวันที่เราจะพูดเรื่องการผูกมัดประกาศตลอดปี ปีหนึ่งคราวครับ แต่วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำบุญถวายเป็นทานนะครับตรงนี้นะเรามีบุญเรามีวาสนาเราจะเข้าเจอกัน เรามีบุญปัญญาบารมีเราจะค่อยเจอกันเรามาสร้างบุญสร้างบารมีกันตรงนี้เพราะบุญนั้นมองเห็นดวงแต่บุญมีหลงเรามากมายจนขาดที่เราได้ดังนั้นทำบุญอธิษฐานทำทานให้มากไปทำบุญให้เป็นสะพานทำทานให้เป็นบันไดนะแม่นะ ปัดกวาดปัดผักปัดกันให้เป็นบุญปัดเมือกปัดปูนปัดเงินให้มากๆเวลาทุกเวลายากเวลาลำบากเราใจหายครับอนุโมทนาบุญนะครับตรงนี้ สำหรับพระครูประภา นะ กับข้ากองทุนนะครับนะฮะ ตำบลปืนข้อนะครับวัดปืนข้อแล้วก็พระอธิการโพธินันนะฮะ จากวัด ชื่อโสนะครับผิดอภัยวัดโคก แหลมนะฮะนะครับเลขานุการวัดบนบำรุงนะครับท่านได้มาร่วมอนุโมทนาบุญมาสร้างบุญสร้างบารมีต่อวาสนากัน ก็อนุโมทนาบุญกับท่านด้วยนะครับในครั้งนี้ขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยน้อมนำให้ท่านนั้นนะครับนอกจาก เรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บเป็นป่วยเป็นไข้ทีเดียวที่คือความปรารถนาของ สังคมของเรานะครับต้อง เรียกว่าต้องสร้างบุญสร้างบารมีเพื่อสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงและก็โตเป็นดีกัน ดีกัน สาธุกันโอกาสนี้นะครับเชิญชวนบรรดาสาธุชนคนดีทั้งหลายนะมาสร้างบุญต่อนะครับถ้าเรียกว่าอยากได้เงินก็เงินต่อเงินนะเนาะอยากได้ทองก็ทองต่อทองจ้ะมาจากไหนเนาะ โมมาจากร้อยเอ็ดโอ้มาไกลๆเนาะ ครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับตรงนี้นะเดินทางมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับแต่โรงทานยังมีอยู่เนาะข้าวเนาะนะครับพุทธบริษัททั้งหลายก็รับประทานอาหารไปด้วยนะครับช่วงนี้ช่วงบ่ายๆอากาศจะร้อนนะครับสองเวลากากจะไม่มีแล้วนะครับในช่วงนี้อยากเย็นช่วงนี้ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวช่วงค่ำเย็นจะมีบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายเดินทางมาร่วมบุญสร้างบารมีกันเยอะแยะมากมายทางวัดของเราได้จัดประตูบุญเอาไว้อย่างมากมายเช่นกันนะ หลังจากที่โบสถ์มีบุญเยอะทีเดียวนะครับคุณแม่นะครับจุดจังหวะพระมหาเช่นกันตรงนี้นะครับเราต้องอนุโมทนาบุญกับพระคุณเจ้าและคณะกรรมการวัดทุกท่านที่ร่วมบุญที่ร่วมกันนะจัดงานและก็ช่วยกันสุดความสามารถนะครับเราดูแลกันเรื่องอาหารการกินและสถานที่ต้อนรับนะครับเหล่านี้เป็นสำคัญทีเดียวดังนั้นเราต้องดูแลกันตรงนี้ครับขอบคุณทุกท่านเลยนะที่เดินทางมาร่วมบุญครับครับยินดีต้อนรับการเดินทางจากสาธุชนใจบุญทั้งหลายนะครับเดินทางมาโอกาสนี้นะครับเข้าสู่ประตูบุญเช่นกันก็ประตูที่เป็นประตูทองนะแม่จ๋าประตูสองคือประตูโบสถ์จ้านี่ประตูทองแม่นะครับบูชาดอกไม้ที่ดินผิดกำหนดได้เลยพื้นที่สร้างโบสถ์มีมูลค่ามหาศาล ซื้อที่ดินถวายวัดจัดเป็นมหาทานอธิษฐานจิตที่ดีใจเกิดชาติไหนบุญจะช่วยในวันยิ่ง เพราะอย่างน้อยอย่างน้อยมีที่จะ200 ไร่ด้วยบุญกุศลที่สร้างที่ทำลงนำไปเกิดชาติไหนบุญจะช่วยให้ดีใจตรงนี้พอเปิดดูก็บอกให้ดูบุญให้ก่อนจ้านะครับและเจอกำลังศรัทธามากน้อยก็ศรัทธาทำบุญจ้าบุญจะถูกกำแพงที่อยู่ที่แรงศรัทธาน้องนะบุญจะมาศรัทธาเกิดบุญประเสริฐบุญโกรธจ้านะครับอธิษฐานใส่ตู้เลยครับนะตรงนี้จบการบริการเสริมใส่ตู้พุทธังสตังใส่ตู้ธรรมังสตังใส่ตู้สังฆังสตังใส่ตู้หลวงพ่อคุณดูตู้มีสตังก็ได้บุญจ้ะนี่เขาเรียกว่าบุญต่อบุญที่รักเสร็จแล้วอยากไปลงอุโบสถเลยจ้ะนะครับไปตั้งเรือกราบพระซะก่อนนะครับตรงนั้นนะเสร็จแล้วก็ให้วัดจุดธูปได้มาซึ่งพระเดชนะครับหน้าองค์พระประธานเลย จุดเทียนแสงสว่างเรืองแรกได้มาซึ่งปัญญาดอกไม้สดขันหาบูชาพระสงฆ์ได้มาซึ่งโภคทรัพย์สามอย่างนี้ครับเขาวิ่งบันไดครับเสร็จสับนะครับทองแผ่นแรกแยกอยู่ที่องค์พระเพื่อละบาปเดี๋ยวเพิ่มงานเลยนะฮะ ทองแผ่นแรกแยกอยู่ที่องค์พระเพื่อละบาปใครไม่ทราบช่างเขาแต่เราเห็นเราจะปิดองค์พระนะให้จำเป็นสิ่งที่คุณตั้งศรัทธาเสร็จสับก็ปิดลูกเอกตามใจบทโปรดจำไว้นะครับลูกที่หนึ่งลูกเอกอเนกประสงค์ครับในอยู่ข้างบนเลยนะฮะ สำหรับที่บุญสองแม่เขาเลือกครับหย่อนลงหลุมลึกๆเลยดอกไม้ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับโพเงินโพทองสองต้นพี่น้องจ๋าโพเงินเปรียบเสมือนพระคุณพ่อโพทองเปรียบเสมือนพระคุณแม่นะใครมาก็ปรับใครมาก็เสียทำบุญให้ถูกระเบียบปรับเปรียบกับทั้งหมดกับแม่จ๋าจะไม่ต่ำกว่าคนจะไม่จนกว่าใครเกิดชาติมาชาติใหม่จะได้รวยที่รวยงามรวยนางรวยจะเป็นเศรษฐีที่ราชาที่จ้าหรือเรียกว่าทำบุญกับโพทองกับพ่อกับแม่ตรงนี้ที่โกรธเลยจ้ะปิดลูกเอกตามใจบทโปรดจำไว้ก็บอกปิดนิมิตลูกเอกเสกประสาทนามโอภาสมากเฉลิมเสริมศรัทธาปิดนิมิตเตือนตาสาธุการท่ามกลางงานบุญที่ผูกสีมาเกิดชาติหน้าจะรู้เห็นได้เป็นใหญ่ลูกวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขาปิดนิมิตลูกพิบูรพาให้ก้าวหน้าเปรียบยศลาสดใสปิดนิมิตลูกพิหอรดีขอให้ชีวิตพัฒนาสาปิดนิมิตทิศประจิตติโบราณปรารถนาใดได้ดังใจปองปิดนิมิตทิศอีสานประการค้าได้สมหมายได้สุขทุกสถานรวมแล้วเก้าลูกสุขใสใจเบิกบานขอถึงเรื่องบานนั้นเลยเสร็จสับทำบุญต่อแม่นะครับบุญต่อบุญไปบุญใหม่ก็เริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับใส่บาตรประจำวันเกิดเชิดชูบารมีนะครับบูชาโฉนดที่ดินที่กำหนดแล้วก็ทำบุญกับห้องใส่ด้วยตรงนี้นะฮะอยากมีเงินก็ทำบุญให้เงินพี่น้องจ๋านะครับเพราะหมายถึงว่าเรามีทำอะไรไม่เป็นขัดข้องนะฮะยิ่งใหญ่มโหฬารไม่เป็นขัดข้องครับเงินงานก็ไม่เป็นขัดข้องเพราะทำบุญกับข้อง บอกใจใหญ่ดีเลยนะครับทำบุญกับใจเหมือนกันนะระงับชัยชนะตลอดปีไม่เคยแพ้ใครนะจะทำนาก็ได้ข้าวใครจะรถของใครจะมีรถคันใหญ่กว่าใครเพราะทำบุญกับใจพี่น้องใจใหญ่จ้ะเสร็จแล้วก็ตรงนี้เลยนะทำบุญต่อเลยนะครับด้านโน้นเลยใส่บาตรเนื่องประจำวันเกิดบางคนดวงไม่มาวาสนาไม่ดีราศีไม่ผ่องใสการงานไม่ก้าวหน้าการค้าไม่ก้าวไกลทำอะไรก็ไม่เจริญพี่น้องเพราะเราไม่ได้ทำบุญประจำวันเกิดของเราจากเสียงหล่อเกิดวันพุธ17นะครับเป็นเวลา11 โมงนะฮะวันเสาร์10นะครับท่านใดที่เกิดวันเสาร์นะวันจันทร์นะครับ5นะครับนี่คือ เทวดาประจำวันเกิดนะครับจากนั้นก็ทำบุญประจำวันเกิดให้กันด้วยนะครับปีใหม่จะได้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ไปนู่นเลยใส่บาตร108องค์สมณสร้างสงฆ์108รูปสะเดาะเคราะห์ต่อโลงเลยจ้ะนะหรือว่าจะต่อกระบุง ต่อที่โคกระบือก็ได้นะครับตรงนี้คือพระนาบุญพี่น้องมาจบลงสังฆทานงานใหญ่นะครับรอบโบสถ์ตรงนี้เลยนะถวายสังฆทานประจำปีให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรต่างๆที่ตายเก่าตายใหม่ตายพศไหนเรียกมารับด้วยการหยาดน้ำจากตรงนี้นะฮะนี่คือแรงอธิษฐานของบุญพี่น้องมาจบตรงนี้ครับที่โบสถ์พระราชทานนะตรงนี้เป็นที่โบสถ์ที่กำหนดสื่อที่สร้างโบสถ์มีมูลค่ามหาศาลสื่อที่ถวายวัดจัดเป็นมหาทานอธิษฐานที่ใจนะแม่นะเกิดชาติไหนบุญจะช่วยให้รวยที่อย่างน้อยมีที่ทั้งสองเลย ด้วยบุญกุศลที่ตั้งความลงนำไปเกิดชาติไหนบุญจะช่วยให้รวยที่นะแม่อานิสงส์มีจริงนะแม่จ๋าอย่ารอช้าสงสัยจ้ะเขียนชื่อไว้เตรียมบุญเขียนนามสกุลไว้เตรียมทรัพย์ใครเขียนได้สวยจะได้รวยที่ใครเขียนได้ชัดถวายวัดโลนพัฒนาต่อไป มีบุญจ้ะ สุดยอดของบุญทีเดียวทำอย่างนั้นได้ก็จะไปที่กลางทางกำลังที่บนรถอัตโนนะจะพูดกันที่วันดีคืนดีมีเงินก็ใส่กรอบเอาไว้ที่พระตอนเช้าตอนเย็นสักการะอธิษฐานจะได้รวยนะจะได้รวยจะได้รวยนี่คืออานิสงส์ของบุญพี่น้องที่เราที่นะทำมาก็เป็นโฉนดนะแม่สร้างโบสถ์ต้องสร้างกระเบื้องแต่นาโถแดงกระเบื้องก็บุโบสถ์ประโยชน์เยอะบุไปเถอะบุโบสถ์ประโยชน์หลายแต่ที่แน่ๆนะโบสถ์เป็นแม่พระ พระอุปัชฌาย์ตั้งเป็นพ่อสืบต่อพระศาสนาโบสถ์ที่กำเนิดองค์พระเจ้าสรรค์ประทานโบสถ์เป็นทางของวัดเป็นทางไทยโบสถ์ที่คือหนุ่มสาววัยทาพุทธมากแม้ก็ไปมีบุตรมาบวชบวชมนต์ได้พ่อแม่ได้เห็นก็เป็นระลึกชื่นหรือไทยลูกไหนจะเพื่อรุ่งเรืองทำสุดท้ายบายซื้อมาจะได้บวชพระบวชหน้าโบสถ์ดูบวชใหม่นะแม่เนอะใครมีผัวก็เมาบวชได้เลยจ้ะนะครับตรงนี้หลวงพ่อรับอยู่แล้วฉะนั้นก็เชิญเลยนะครับด้านนี้นะวันสุดท้ายบายซื้อมามาสำหรับบุญบวชซะก่อนนะครับบูชาผ้าไตรนะตรงนี้มีโอกาสเลยจ้ะแล้วบูชาผ้าไตรพระอุโบสถนะบูชาผ้าไตรบวชหน้าโบสถ์ดูโบสถ์ใหม่นะครับยังเปิดรับสังฆทานพระเจ้านั่งรอบูชาอยู่นะครับด้านในเลยนะที่ประตูพระนาบุญในรอบมโนวัดได้นะครับจะมีตามที่หลายท่านเลยก็บอกที่อุโบสถจะไว้พี่น้องนะคุณแม่ตัวเงินตัวทองตัวน้องตัวที่ใครมาก็กลับใครมาก็เสียนะฮะทำบุญให้ถูกระเบียบจัดเตรียมมาทุกคนไม่ต่ำกว่าคนจะไม่เป็นกว่าใคร
อยากรวยเงินปักโกเงินจ้ะแม่จ๋าอยากรวยทองปักโกทองจ้ะอยากรวยทั้งสองเอาทั้งสองเลยไม่ต้องจบนะครับเด็กเรียกว่าอยากรวย
ไหว้พระ
นะ สำหรับซื้อลอตเตอรี่นะซื้อทั้งคู่เลยนะครับคนไหนคนทองรับบัตรคู่เลย จ้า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 ขอบคุณจ้าขอบคุณ
ยังอธิษฐานหรือยัง อธิษฐาน
นะครับนี่เลยคุณแม่มาทำบุญสร้างบุญนะวันนี้นะบุญต่อบุญเป็นบุญไหม บุญเรียกว่าทำบุญต่อบุญเป็นบุญครับบุญจะนำคนทุกข์ให้สุขสารไม่เดือดร้อนใจไปสบายบานทุกวันในปีไม่มีใคร
ไหมว่า
เขา
ถ้าทำบุญปิดทองลูก
เขาเขียวที่สวรรค์
ร้อย สวรรค์
นะครับเวลาเราเวลารวยเราก็รวยเลยแม่แม่มาจากไหนแม่ มาจากบ้านกับ โอ้ย นี่เรื่องเปลี่ยนบรรยากาศต้องฟังแม่จ๋านะครับ สนุกนะแม่เนาะ วันนี้แม่ที่มาทำบุญเต็มที่เลยนะครับลูกหลานมีเงินมา300ทำบุญปั๊บได้ซื้อมานะครับครับเชิญนะเชิญด้านนี้เลยจ้ะนะครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วก็ทองเลยไปแม่โบสถเลยนะแม่นะใครครับทองจุดธูปเทียนทองตั้งตาตั้งอธิษฐานเลยนะแม่จ๋านะครับตามศรัทธานะแม่นะครับทำบุญ20 บาทก็ขอให้รวย20 ล้านทำบุญ100ขอให้รวย100 ล้านนะแม่นะปัจจัยตู้เลยพุทธังสตังใส่ตู้50 บาทเนี่ยพุทธังสตังใส่ตู้ธรรมังสตังใส่ตู้สังฆังสตังใส่ตู้นะฮะพระเจ้าว่ากรรมการเปิดดูในตู้เป็นสตังค์ล้วนเลยโอ้ยบุญจ้ะ ครับครับเชิญครับด้านนี้เลยครับนะครับคนนครบางคนน้องโพพี่บริสุทธิ์มาจ้าใครไปก็ปักใครไปก็เสียบนะครับไม่ปักไม่เสียบเสียเปรียบบุญจ้ะนะครับฉะนั้นไปต้องเสียบจ้ะมีที่แรกให้ด้วยนะแลกสตังค์เหรียญเปลี่ยนสตังค์ไปย้ายไปเข้าตู้นะครับกรรมการบริการดีนะครับ ครับ ด้านนั้นเลยนะคุณแม่นะครับด้านนั้นเลยจ้านะครับนั่งยองก่อนแม่นะนี่เรียกว่าจุดธูปเทียนปิดตาท่านอธิษฐานเขาบอกว่าทำบุญอธิษฐานทำทานในตั้งใจนะแม่นะทำบุญให้เป็นสะพานทำทานไว้เป็นบันไดจ้ามันฝากมันฝากทำสตางค์ให้เป็นบุญมันเพิ่มมันพูน จ๋าเสียงหล่อครับ เสียงหล่อครับ มันฝากมันฝากทำสตางค์ให้เป็นบุญมันเพิ่มมันพูนมันพูนเอาไว้ว่าเคยมาทุกข์เคยมายากเคยลำบากมาเคยหายมันต่อมันเติมมันเพิ่มมันพูนมันพูนไว้บ่อยๆ
ทำบุญไว้บ่อยๆนะจ๊ะ
ชีวิตครอบครัวเราก็จะเป็น เรากรรมการฝังทรัพย์ไว้ภายในก็ภายนอกใครที่ลงมาหลอกของเราไว้ไม่ได้
งานฝังลูกนิมิตครับ งานปิดทอง วัด เสมาทองฝังลูกนิมิต วัดโนนพัฒนา ตำบล
เขา
โนนไทยอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ครับ